โรงเรียนบ้านม่วงคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต2 ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 บ้านคำเจริญ ตำบลม่วงไข่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารของนางสาวพนารัตน์ บุตรชารี ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน ได้แก่ ข้าราชการครู 11 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 123 คน ได้แก่ ระดับอนุบาล 18 คน และระดับประถมศึกษา 105 คน ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว จำนวน 16 ตัวชี้วัด ดังนี้ 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว 2. โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 3. มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาว ครบทุกข้อ 4. โรงเรียนมีนวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง โรงเรียนมีการผลิตนวัตกรรมที่ได้เกิดจากผลของการดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน มีนวัตกรรมของครูผู้สอนเรื่องอ่านคล่องเขียนถูก ปลูกฝังผ่านชุดแบบฝึกอ่านเขียน ระดับปฐมวัย และนวัตกรรมของครูผู้บริหารเรื่องการขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ร่วมเคียงจิตอาสา 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ โรงเรียนบ้านม่วงคำ มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านจดหมายข่าวของโรงเรียน 7. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านผ้าขาวโพนแพง โรงเรียนชุมชนดงม่วงไข่ โรงเรียนบ้านนาแยง โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้อง โรงเรียนบ้านดอนตาลโนนสูง เพื่อร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมนิเทศ ติดตาม ประเมินผล 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม เป็นเครื่องมือในการพัฒนาในรูปแบบสภานักเรียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดขึ้นในโรงเรียน เป็นกลไกสังคม ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ให้เป็นพฤติกรรมเชิงบวก 9. โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนได้ดำเนินงานในทุกระดับชั้นและทุกห้องเรียน ภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย 3 ด้าน ได้แก่ ความรับผิดชอบ จิตอาสา ความกตัญญู 10. นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.
11 โรงเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ ได้แก่ โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น โรงเรียนผ่านการประเมินมาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา โครงการสุขาดี มีความสุข โรงเรียนได้ยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว โรงเรียนร่วมกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมในสถานศึกษา โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเยาวชนไทยรวมใจทำความดี โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาเจริญพระพุทธมนต์ บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ต่อนักเรียนได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนในความสามารถด้านการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 12 ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูมีการจัดนิทรรศการเรื่องสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูเข้าร่วมการประกวดผลงาน คัดเลือกพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับประเทศ เอกสารประกอบการพิจารณาเพื่อรับรางวัลพระพฤหัสบดี ระดับจังหวัดสกลนคร ครูส่งผลงานเพื่อเสนอพิจารณาในโครงการ ครูดีในดวงใจประจำปี 2567 13 ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น มีการทำ MOU ร่วมกันระหว่างโรงเรียนภายในศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 7 14 โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม 15 กลุ่มชุมนุม ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน 16 ผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านม่วงคำ ซึ่งเน้นคุณธรรมเป้าหมาย 3 ด้าน มีผลการประเมิน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ดังนี้ 1. ความรับผิดชอบ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ร้อยละ 90 2. จิตอาสา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ร้อยละ 95 3. กตัญญู มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ร้อยละ 90 จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านม่วงคำ เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ผู้เรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมต่อไป
คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่า